สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะอ่ะภาคบ่ายนี้นะคะ ก็พบกับครูกิ๊กนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ <coughs> วันนี้นะคะครูกิ๊กจะมาสอนเรื่องหน้าที่ของส่วนต่างๆของสัตว์นั่นเองนะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทบทวนความรู้ก่อนเนาะว่าความรู้เดิมนะคะ ที่เราเรียนไปมีอะไรบ้างนะอ่ะเขาบอกว่าส่วนต่างๆของช้างและเป็ดนะคะทำหน้าที่เหมือนหรือแตกต่างกันหรืออย่างละเหมือนหรือ ไม่อย่างไรนะคะอ่ะเรามาดูกัน ดูนะคะ ส่วนต่างๆของช้างและเป็ดนะคะ ที่ทำหน้าที่เหมือนกันก็คือขาและตีนนะคะทำหน้าที่ยืนแล้วก็เดินเหมือนกันเห็นไหมคะ ช้างนะคะก็จะมีทั้งหมดสี่ขาเห็นไหมแต่เป็ดมีสองขาแต่ทำหน้าที่เหมือนกันก็คือยืนแล้วก็เดินนะ ส่วนปากของช้างและเป็ดนะคะทำหน้าที่กินอาหารส่งเสียงร้องนะคะ และจมูกนะคะ ก็ทำหน้าที่ดมกลิ่นแล้วก็ไว้หายใจนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ปากทำหน้าที่กินอาหาร จมูกปากนะคะ จมูกทำหน้าที่ดมกลิ่นเด็กๆเห็นไหมอ่า ตรงนี้นะคะ คือจมูกหมายของมันตรงนี้จมูกนะคะ อ่าทำหน้าที่หายใจนะคะ แล้วก็ดมกลิ่นเนาะแต่ว่าปากทำหน้าที่กินอาหารนะ <coughs> อ่าต่อมานะคะ ช้างก็เหมือนกันนะคะ ปากนะคะของมันทำหน้าที่กินอาหาร จมูกทำหน้าที่ดมกลิ่นแล้วก็หายใจนะคะ ส่วนงวงช้างนะคะทำหน้าที่หยิบจับอาหารนั่นเอง สมมติว่าคนนี้นะคะกำลังป้อนอ้อยอยู่นะคะ งวงของมันก็จะใช้หยิบจับอ้อยนะคะ เข้าปากของมันนะ ต่อมานะคะ ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ชนิดอื่นๆ ของสัตว์ชนิดอื่นๆเนาะทำหน้าที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ มีหน้าที่อะไรบ้างเด็กๆรู้ไหม เรามาดูกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อเด็กๆเรียนจบแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องสังเกตนะคะ และบรรยายลักษณะหน้าที่นะคะ ส่วนต่างๆของสัตว์ ได้นั่นเองนะคะ เรามาอภิปรายความรู้นะคะ หน้าที่ของส่วนต่างๆของสัตว์กันนะคะ <coughs> หน้าที่ของส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ คือหางเด็กๆเห็นไหมหางนะคะทำหน้าที่ทรงตัวนะคะ ควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่นะคะ อ่าเห็นไหม นกก็จะมีหางแมวนะคะ งูนะคะทำหน้าที่ทรงตัว ควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่ของเรานะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เรียกว่าเขาเด็กๆเห็นไหมเขานะคะทำหน้าที่ต่อสู้เนาะต่อสู้กับศัตรูนะคะ ต่อมานะคะ เกล็ดและขนนะคะเด็กๆเห็นไหมถ้าเป็นนกนะคะ ก็จะมีขนเนาะแมวก็มีขนแต่ปลาก็จะมีเกล็ดนะคะ เกล็ดและขนทำหน้าที่อะไรเด็กๆรู้ไหมทำหน้าที่ป้องกันอันตรายนะคะ ให้กับร่างกายของเรา เวลาศัตรูจะเข้ามาทำลายเรานะคะ มันก็จะช่วยป้องกันได้นะ ต่อมานะคะ การเคลื่อนที่ของสัตว์เด็กๆมาดูกันนะคะขาและตีนนะคะทำหน้าที่เดินวิ่งกระโดดนะคะ อย่างเช่นม้าลายเด็กๆเห็นไหม ม้าลายนะคะขาของมันทำหน้าที่เดินนะคะ วิ่งนะคะอ่าแต่จิงโจ้เห็นไหมขาของมันทำไว้อะไร ไว้วิ่งไว้เดินไว้กระโดดได้นะคะอ่ะ <coughs> ต่อมาปีกของนกนะคะทำหน้าที่บินเนาะถ้านกไม่มีปีกก็ไม่สามารถบินได้นะคะ แต่มีนกบางชนิดนะคะที่มีปีกแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถบินได้นะคะเช่น นกกระจอกเทศนะคะ นกเพนกวินนะคะอ่า <coughs> ต่อมานะคะครีบครีบของปลาทำหน้าที่ในการว่ายน้ำนะคะ ปลานะคะก็จะมีครีบ กีฬาครีบอกนะคะครีบหลังนะคะครีบท้องแล้วก็ครีบหางก็คือเรียกว่าหางนั่นเองนะคะทำหน้าที่ไว้ในการว่ายน้ำเนาะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะหยิบใบงานนะคะของเดือนกันยายนนะคะขึ้นมานะคะเปิดไปที่หน้าสี่สิบห้ามุมขวาตรงนี้จะเขียนว่าเลขสี่กับห้านะคะอ่า <coughs> เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะอภิปรายผลการทำกิจกรรมกันนะคะเด็กๆดูนะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะวาดรูปนะคะสัตว์มาหนึ่งชนิดนะคะแล้วให้เด็กๆชี้ไปบอกด้วยว่าสมมุติว่าในใบงานครูนะคะครูวาดรูปช้างนะคะครูก็ชี้ไปด้วยว่าตาของช้างทำหน้าที่อะไรมองดู นะคะงวงทำหน้าที่หยิบจับนะคะจมูกทำหน้าที่ดมกลิ่นนะคะขาทำหน้าที่ไว้เดินปากไว้กินอาหารและหูไว้ฟังเสียงนะคะ <coughs> อันนี้นะคะให้เด็กๆวาดรูปสัตว์ที่ตัวเองชอบหนึ่งชนิดนะคะไม่จำเป็นต้องวาดช้างก็ได้แล้วให้เด็กๆบอกหน้าที่ว่า ในในสัตว์ที่ตัวเองวาดเนี่ยมีอะไรบ้างเช่นเด็กๆวาดรูปกระต่ายนะคะกระต่ายมีตาแล้วตาของกระต่ายทำหน้าที่อะไรนะคะหูของมันทำหน้าที่อะไรปากจมูกขาและหางทำหน้าที่อะไรนะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามเลยเนาะ <coughs> อ่ะเรามาสรุปบทเรียนกันนะคะเขาบอกว่าสัตว์นะคะแต่ละชนิดเนาะมีส่วนต่างๆของร่างกายหลายส่วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกปากนะคะมือแขนนะคะ ถ้าเป็นคนจะมีมือมีแขนเนาะแต่ถ้าเป็นสัตว์ก็จะมีอะไรคะขาแล้วก็เท้าเนาะหางเกล็ดปีกพวกนี้นะคะมีหน้าที่หลายของร่างกายหลายส่วนเลยแต่ละส่วนนะคะจะมีหน้าที่ลักษณะนะคะแตกต่างกันเนาะคือขึ้นอยู่กับ <coughs> การใช้งานด้วยนะคะอ่ะก็จบแล้วนะคะเรื่องหน้าที่นะคะของส่วนต่างๆของสัตว์นะคะอ่ะ ก็ให้เด็กๆนะคะกลับไปทำใบงานให้เสร็จนะคะเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะก่อนที่เราจะเจอกันในคาบเรียนหน้าเนาะเด็กๆเข้าไปในช่อง YouTube นะคะพิมพ์ว่าเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนะคะเด็กๆก็จะเจอช่องครูกิ๊กขึ้นมานะคะให้เด็กๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูกิ๊กด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนที่จะเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนั่นเองนะคะและพบกันใหม่นะคะคาบเรียนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ